ขอทวงแชมป์ neta V ประกาศลดราคาเหลือแค่ สี่จุดเก้าเก้า แสนเท่านั้นเองครับ ลดกันกระหน่ำแบบฉ่ำๆมากเลยนะครับ ช่วงนี้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ถือว่าดีต่อใจสำหรับคนที่สนใจนะครับ แต่ก็อาจจะช้ำใจสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วเหมือนกัน และยิ่งปลายปีนี้ยิ่งมีอะไรเด็ดๆ แต่ละค่ายปล่อยของกันมากๆ ชอบจริงๆเลยครับ ราคาเดิมคันนี้เนาะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไป ห้าหมื่น เลยอะทุกคน ผมว่าราคาเดิมแน่นอนว่าเจ้าตัว neta V น่าจะเป็นราคารถที่ถูกที่สุดใน อี วี แล้วเนาะ สำหรับขนาดรถขนาดนี้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ราคาถูกกว่า Eco Car ไปแล้วครับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้าด้วยเด้อ ใครสนใจผมว่าต้องรีบไปจองได้เลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้ที่ลด ห้าหมื่น เนี่ยครับ จะสิ้นสุดภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นครับ หรือว่าเหลือเวลาแค่ สิบ วันเท่านั้น ใครสนใจจริงๆนะครับ สำหรับคนที่สนใจจริงๆ ต้องรีบไปที่โชว์รูมใดโชว์รูมหนึ่งของ neta ได้เลยครับ ใครสนใจแล้วจะถามว่าคุ้มหรือเปล่าในราคานี้ ผมบอกเลยว่าถ้าราคานี้ สเปคนี้คุ้มมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหน้าตาของ neta V อยู่แล้วนะ แต่จะบอกนิดนึงนะครับว่า neta V ก็จะมีปรับโฉมเหมือนกัน ท้ายใหม่ท้ายใหม่สวยเลยครับ แต่แน่นอนว่าปรับโฉมอาจจะไม่ได้ราคานี้ก็ได้นะ และยังไม่แน่ใจนะครับว่าในประเทศไทยปรับโฉมจะเปิดตัวในช่วงไหนเหมือนกัน ต้องรอติดตามกันเลยครับ และคันนี้ยังได้ประกันเหมือนเดิมนะครับ มีการรับประกันตัวรถอะ warranty นาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรี neta เอ ซี Wallbox Charger พร้อมกับค่าติดตั้งด้วย มีการฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี ฟรีค่าบำรุงรักษานาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ฟรีติดตั้งฟิล์มกรองแสงรอบคัน แล้วก็กระจกบานหน้าด้วยนะ ฟรีกรอบป้ายทะเบียน ฟรีชุดพรมปูพื้นด้วย เฮ้ย อันนี้เจ๋งนะ มีฟรีฟิล์มกรองแสงรอบคันด้วย ไม่ธรรมดาเลยนะ และคันนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ คันนี้ได้แบตเป็นแบบลิเธียมไอออนเนาะ แอล เอฟ พี ขนาด สี่สิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาวร์ พละกำลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ พร้อมกับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า top speed คันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ย้ำด้วยว่าในโหมดสปอร์ต และวิ่งได้ไกลสุดคือ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ถ้าเป็น เอ็น อี ดี ซี แต่ถ้าเราแปลงเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ แน่นอนว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถใช้ในเมืองดีๆนี่เองครับ วิ่งได้สบายๆ ออกต่างจังหวัดก็ได้นะ แต่ก็ต้องแวะชาร์จหน่อยครับ เห็นแรงม้าน้อยๆแบบนี้ เก้าสิบห้า แรงม้า แต่ต้องไปลองขับนะเพื่อนๆ เพราะว่าแรงบิดเขาดี ออกตัวดีใช้ได้เลยครับ ผมไปลองขับมาแล้วคันนี้ เร่งแซงได้โอเคเหมือนกัน แต่ขอย้ำอีกทีนะครับว่าราคานี้ผมก็เชียร์นะครับ ถ้าใครชอบมันคุ้มค่ามากๆครับ และ Neta V เนื่องจากราคาดีเนาะยอดขายรวมมันก็ดีมากๆเหมือนกันครับ แทบจะสู้กับ Atto สาม ได้เลย เอาละครับ วันนี้ผมก็มีราคาโปรโมชั่นใหม่ของรถ อี วี ล่าสุดสดๆร้อนๆมาให้เพื่อนๆรับชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ